ตัวหลบติดให้หน่อยติด
อายุกิคะวันนี้มาร่วมงานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นครั้งแรกของหนูเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับคมชัดลึกอวอร์ดก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะอันดับแรกก็ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะคะที่มองเห็นแล้วก็ให้โอกาสกับน้องยูกิด้วยค่ะ
ตอนนี้ผลงานเรากำลังมีทำอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ก็มีผลงานละครอยู่ค่ะก็มีของช่อง Workpoint ค่ะแต่ยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้ค่ะก็ให้แฟนๆเราติดตามด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นนางเอกละครครั้งแรกของยูกิเลยใช่ไหมคะ
นางเอก
ใช่ค่ะเป็นนางเอกละครครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
เราไป
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะตอนนี้ก็กำลังเรียน acting การแสดงอยู่ค่ะ
เห็นว่านอกจากเวิร์กพอยต์ก็ยังมีแบบอีกหลายช่องที่แบบติดต่อมาเป็นนางเอก
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณพ่อประจักษ์ชัยก็กำลังเคลียร์คิวให้อยู่ค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็มี ศึกษารุ่นพี่ในวงการที่เขาเคยทำด้านนี้มาก่อนค่ะหนูก็จะดูหนังแบบ หนังที่สื่ออารมณ์สื่อแววตามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูไปเรื่อยๆให้ตัวเองแบบเคยชินแล้วก็รู้ว่าอารมณ์นี้เขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้เราหนึ่งกลายเป็นนางเอกหมอลำที่ขึ้นแท่นความฮอตอีกคนหนึ่งแล้ว
เนื้อหอมที่หลายๆคนอยากร่วมงานด้วย
ขอบคุณนะคะก็ดีใจมากๆค่ะไม่คิดว่าจะ มาถึงจุดนี้ได้ค่ะก็ขอบคุณคนที่ให้โอกาสด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
พอได้มาเล่นละครแล้วอะไรเงี้ยค่ะ งานเพลงจะ ทำควบคู่ไปด้วยกันไหม
ก็ยังควบคู่ไปด้วยกันเหมือนเดิมค่ะก็สมมุติว่าถ้ามีคอนเสิร์ตในคืนนั้นแล้วก็ต้องไปถ่ายละครก็คือต้องไปทั้งสองงานเลยค่ะก็เหนื่อยก็ไม่ว่าค่ะเราทำไปก่อนค่ะโอกาสมาแล้ว
ไหวเหรอเพราะช่วงนี้มันมีข่าว
มันไหวเหรอ
เกิดอุบัติเหตุกันบ่อยมาก
แบบหลับในอะไรอย่างเงี้ย
หลับในอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คนขับรถของหนูก็คือคุณพ่อหนูเองค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็จะให้คุณพ่อนอนบนรถรอเวลาที่หนูเล่นคอนเสิร์ตด้วยค่ะ
ปกติก็คือคุณพ่อไปรับไปส่งไปทุกงาน
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ๆทีมงานไปด้วยทุกงานค่ะ
ค่ะทีนี้ถามนิดนึงตอนนี้ในเรื่องของผลงานเพลงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผลงานเพลงล่าสุดที่ปล่อยไปกับพี่ลำไยค่ะ featuring กันค่ะกับไหทองคำอยู่ด้นชัวร์ยะตัวถอฝากด้วยนะคะ
อืม กระแส feedback เป็นไงบ้างคะ
ก็กระแสดีเลยค่ะใน TikTok ก็มีคนเอาไปเต้น cover บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจค่ะดีใจ
สำหรับยูกิเองรู้สึกยังไงบ้างมันเหมือนตอนนี้ทุกคนเขาบอกว่าเหมือนเรากำลังพยายามจะขึ้นแท่นเป็นลำไยสองสำหรับค่ายไห
เออ
อ๋อ
ทองคำ
ก็ คือเห็นบ่อยเหมือนกันนะคะคอมเมนต์แบบนี้ก็ไม่อยากให้เปรียบเทียบกับพี่ลำไยค่ะเพราะพี่ลำไยก็ถือว่าเป็นชั้นครูของหนูไปแล้วค่ะถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการแล้วก็เป็นคุณครูเป็นอาจารย์ด้วยค่ะหนูก็ดูพี่เขาเป็นตัวอย่างด้วยเลยค่ะ
สำหรับยูกิเองรู้สึกตัวไหมว่าแบบว่าเราเปลี่ยนลุคขึ้นไปแบบเปลี่ยนไปแซ่บขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
รู้ค่ะรู้ตัวค่ะเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นเอกลักษณ์ของไหทองคำด้วยค่ะที่มันจะต้องแบบ entertain คนดูให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามี limit ไหมคะในการโชว์แต่ละ
มี
เออ
อย่าง
มี limit ค่ะก็ในบางท่าที่รุ่นพี่เขาเต้นได้หนูก็จะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันเกินค่ะ
พอเป็นลุคสวยเซ็กซี่เป็นสาวขึ้นคุณพ่อห่วงไหมคะ
ไม่ค่ะคุณพ่อก็บอกว่ามันเป็นการแสดงเราทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเราแอบกดดันไหมเพราะว่ามันเหมือนตอนนี้ก็คนจะชอบเราจับไปเปรียบเทียบกับลำไยตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีกดดันบ้างค่ะแต่ว่าส่วนตัวหนูกับพี่ลำไยก็ไม่มีปัญหาอะไรกันแต่ว่าส่วนมากจะเป็นแฟนคลับที่เขาแบบชอบเถียงกัน ในโซเชียลมากกว่าอะไร
อันนี้เราได้มีการแบบว่าไปเล่าหรือว่าแบบไปคุยเล่นกับพี่ลำไยไหมว่าเหมือนแบบตอนนี้หนูโดนเปรียบเทียบกับพี่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่ค่ะแต่ว่าพี่เขาก็มีให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะ
ส่วนมากมันแรงขนาดไหนคะคอมเมนต์ที่แบบเข้ามาเปรียบเทียบ
อื ม เขาก็บอกว่าไม่น่าเป็นนักร้องแล้วอะเพราะว่า เสียงก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ได้หน้าตาก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
เราเสียใจไหมเขาว่าเราขนาดนี้แรงขนาดนี้
เขาคอมเมนต์มาอย่างนี้
โอ้ก็ แรกๆก็เครียดอยู่นะคะมันก็หนักหนักหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าช่วงหลังๆมันก็เริ่มปล่อยวางได้แล้วค่ะเพราะว่าเขาคิดที่จะพิมพ์ด่าเราเฉยๆแล้วเขาก็แบบหายไปเลยแล้วเขาไม่ได้สนใจเราด้วยอะไรค่ะ
ก็แส
คนที่เขาพิมพ์เขาไม่ได้รู้สึกอะไรแต่เราทำไมต้องมาเครียดด้วยอะไร
ไม่
ก็แสดงว่าเราติดตาม feedback แฟนคลับอยู่ตลอด
แบบตลอด
ใช่ค่ะหนูติดตามหนูดูทุกคลิปเลยค่ะว่า
อ่า
คอมเมนต์จะเป็นยังไงบ้างเราควรจะปรับแก้ตรงไหนคนที่เขาแบบติชมจริงๆว่าอยากให้เพิ่มตรงนี้หนูก็จะนำมาปรับปรุงแต่ว่าคนที่เขาแบบ อาจจะมีอคติส่วนตัวหนูก็จะไม่หนูก็จะปล่อยผ่านไปค่ะ
มันท้อถึงขั้นแบบเราไม่อยากอยู่ในวงการเลยไหมพอโดนหนักๆโดนด่าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาท้อ
เคยคิดค่ะก็ พอมองเห็นพ่อกับแม่มันก็ มันจะเลิกได้ยังไงในเมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องไปต่อค่ะ
คอมเมนต์แรงๆหนูมี cap มีอะไรไว้ไหมลูกยูกิ
ค่ะ
มี cap อะไร
จะฟ้องไหม
แล้วคอมเมนต์แรงๆ
จะฟ้องหรืออะไรอย่างงี้ไหมเผื่อแบบ
เคยมีคิดไหม
อนาคตมันเอีอ
ม ค่ะมันจะมีมีช่อง TikTok เขาทำมาปลอมแล้วเขาก็แบบ
อ่า
เอามาตีข่าวว่าเราแบบ เคยเสียตัวแล้วกับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแคปแล้วก็ส่งให้ทนายดูค่ะเขาก็บอกว่าสามารถฟ้องได้อะไร
เหมือนเป็นช่อง anti ของเราอย่างนี้ป่ะคะหรือว่า
ใช่ค่ะเหมือน
เราคิดอยากจะฟ้องไหม อยากฟ้องไหม
ฟ้องไหมลูก
ก็คิดไว้อยู่ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ทำอะไร
เพจที่ว่าเรา
ตอนนี้แคปไว้เยอะยังคะ
ค่ะ เยอะอยู่ค่ะ
อย่างเหตุการณ์นี้มันเกิดมานานหรือยังอะน้องยูกิ
<laughs> มันมีมาเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ไอ้ช่องนั้นก็ยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่มีแล้ว
เขาน่าจะปิดไปแล้วแล้วเขาก็สร้างใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
อย่างอาจารย์ประจักษ์ชัยอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบอยากดำเนินการอะไรให้เรายังไงไหมอะไรเงี้ยอาจารย์ให้คำแนะนำยังไง
คุณพ่อก็ทีแรกคุณพ่อไม่รู้เรื่องนี้ด้วยค่ะเพราะว่าหนูกับครอบครัวเป็นคนเห็นคลิปนั้นแล้วก็พอคุณพ่อเห็นคุณพ่อก็แบบเฮ้ยมาทำงี้กับลูกสาวได้ไงอะไรอย่างงี้ต้องจัดการเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ปกป้องเราอะเนาะโอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ